ติดตามครับ
มันหลาย
ตอนน้องโอกองครับ
มันหลายแล้วแหละ มันเต็มถ้วยเอาเสื้อตัวนี้กัน
อันนี้ก็อยู่วัดอื่นครับ
เออ
หลายเพื่อนให้ พระของครับ ครูบาหน่อยครับ
อืม
ยังเปลี่ยนพระ
ได้บ่ทำมือ
มีอะไรซ้อนกันได้
เอาละพร สัพพโลกวินิโมโตสาปสันตาปวันติโตสาภเวรมติกันโตนิปโตจตุวังภวสาปิติโย วิวัจจันตุสัมปโลโควินัสตุมาเตภวันตวันตรายโยสุขีทีกา ยุโกภวะอภิวันตนสีริสนิจังวุนตาปจายโนจัต ตารโอธรรมังวันทันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง เฮ้ยเว้าไปเนี่ยพระไอ้งานเนี่ยเนี่ย โอ้พระเพลอผมพามันคือได้ไงวะ บ่หันได้แหละ
บ่ขาวน่ะพระน่ะปลูกกระเบื้องผู้เดียววันนี้นี่
อันนี้ครับ
พระคือแต่งตัวไม่เรียบร้อยแท้ เว้าไม่เขาโยกอยู่เนาะ
แจ้ง เพิ่น
ท่านเขาอยู่ครับ
เออเพิ่นจันข้าวเพิ่นปลูกกระเบื้องแล้วเพิ่นไม่ได้
ท่าน ท่านอ้อ
เดี๋ยวงานงานหน่อยเนี่ยอืม
ลูกศิษย์ลูกหา
ฉันเข้าครับ
ฮะ
ทำไมเป็น
อันนี้ครับ
อันเดียวกันเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ล้างเมื่อวานนี้แหละ อัน
อันนี้ผู้ที่เอาสร้อยให้เราจะสร้อยอยู่ เราจะมากินสร้อยอยู่
ดูอันนวดอันนวด
ตำรวจ
อืม
ไม่ได้เขากองนก
หลัง นี่อะไรครับ
เอาไปไปหิวเนาะเงินนี่นะเงินเอาไปแล้ว
มานะ
ไม่เอาคนเลวเลย
ทานข้าวด้วยกันได้วันนี้นะ อ่า
เป็น
ของกินเยอะแยะวันนี้ไหม
ไปครับ
เคยเห็นแล้วเราบอกอัน
ผู้กอง
เออ
ประเทศ
มันนี่
ในมีที่กล้อง
ไงเขา
ที่ที่กล้องมัน เอาแต่เราก็ยังอย่างเนี่ยไปก้าววันที่ให้เลี้ยวมือนี้นะล่ะ
อินชัย
โอ
หากจักแม่
้
อ๋อ
ไหน หัก
พระเจ้าสิ
แล้วว่าเดี่ยว
เออ
ทำคุยกันครับ
เนาะ
เออคำว่าอันนั้นจะมันเลี้ยวอะไรได้อันติดนะครับกระเบื้องโพ
เดี๋ยวทางกระเบื้องที่
ครับ
เออยังก็ติดกระเบื้องไม่ไปจ่ายเนี่ยนี่กันแล้วมือ
ดีครับ วัดอันตรงครับ
ไอ้ผัวคนยังไปซื้อบ่หรือคนนั้นแล้วโทรเอาไป
อื่นจ้ะ กับภาคเขาไปซื้ออยู่
รอเขาไปแล้ว
ภาคไปผู้เจ้าเพิ่นก็บ่อยู่
อืม
บริหารเอง
เจ้าไปหาเขาจะขายน้ำมันนั่นละสิ
คนครับเอฟซีครับ คนแน่นครับ
จะขายน้ำมู
กาภาพครับ
แต่แต่อันเดี๋ยวคุณบ่เป็นเว้ากับอันนายโคง
ไปแล้วขายน้ำมูก
อ้าวขายน้ำมูแล้วไปนั่นนึงละขายน้ำมูตาชาพระกาวาโตเขือ
ไปขายน้ำมูว่าใส่เพชร แต่
นั่นแหละ
ประเทศ
คนไป
นี่มัน
นั่นละ
ช่อง
อยู่บ้านทำไม พาคนตายอย่างเดียว ทำนั่นตายได้เลย
เนี่ยเอิ้นบ่มีที
ไม่ได้กินน้ำมันเขาห้ามมัด
โอ
เออ
ครั้บ
อันนี้พระคุณเข้าไปหาลำอยู่ตลอดเนาะ
ไอ้ ไทยบ้านเพิ่นอันนี้ผัดหน่องแหละ
แล้วคนสูง
ไปต ไปตลอด
มาน่ะเดี๋ยวมองน่ะ
อัน ในโค้งเบาหงมาชื่อเดียวอันทั่วชื่อเดียวกับอัน
อันนี้ก็ คุยกันครับ
ผู้กับเม่น
อืม
ที่แม่ฉันเราขึ้นเหยาเขาได้บ่อู้นเออเฮ้ยแม่ไปเชเด้อแปลงขายดอกจำปาเชแม่นะ
คุยกันครับ
อืม
กันที่ไปขายนะโมอยู่พูดอำเภอนาแก่คุณเรา
ครับเนี่ย
เออเหอ้ไปไก่เลยละ
เอาโอ ฉันดอก เออ
เข้าอะไรครับ
ไปไปได้มาไปมือเลย
นี่นะครับ
ลงมาว่าเลยค่ะ
ติดตาม
บุตร
บ่าวนกเอิกออกนะครับ
มันยังถุงเลยลมนะ
ลมเขา
ลมก็ลมแท้
แล้วคลิปนี้ก็ พบกันในคลิปหน้าครับ
มื่ออื่นนี่นะเพ้อหรือมาเนี่ยร้านคือเก้าสิบคนจะไปคุ้น
ติดตาม บ่าวนก
อืม
แล้วเราก็บอกกันแรกแล้วก็ตามเข้าไปเหรอ
เอิกออกอีกได้อีกด้วยนะครับ
เอานี่ไม่ล้มบ่ฉันดอก
เอาโดย ฮะ
นี่ลูกมากกับใครอยู่เงินงานเขาลูกมากกับใครแน่
กันครับ